สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน พบกับธรรมะฟังก่อนนอน ในหัวข้อเรื่องพุทธวิธีชนะความโกรธ ตอนที่2 สารถีกับคนถือเชือก ภิกษุชาวเมืองอารวีรูปหนึ่ง ได้ตัดต้นไม้ที่เป็นวิมานของเทวดาองค์หนึ่ง ตามอำเภอใจของตน โดยไม่ยอมฟังคำห้ามปรามของเทวดาผู้เป็นเจ้าของวิมาน เทวดาโกรธมาก จึงยกมือขึ้น ตั้งใจจะฟาดภิกษุรูปนั้นให้ตาย แต่ฉุกคิดได้ว่า ถ้าฆ่าภิกษุ ผู้มีศีลจะต้องไปนรก ทั้งยังเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีแก่เทวดาอื่น จึงลดมือลง แล้วไปทูลเรื่องให้พระศาสดาทรงทราบ พระศาสดาได้สดับฟังเรื่องนั้นแล้วตรัสว่า ถูกแล้ว ถูกแล้ว เทวดาเธอข่มความโกรธที่เกิดขึ้นอย่างนั้นไว้อยู่ เหมือนห้ามรถกำลังวิ่งไว้ได้ ชื่อว่าทำความดีแล้ว แล้วตรัสว่า ผู้ใดสะกดความโกรธที่พุ่งขึ้น เหมือนคนห้ามรถที่กำลังแล่นไปได้ เราเรียกผู้นั้นว่าสารถี ส่วนคนนอกนี้เป็นเพียงผู้ถือเชือก เมื่อจบเทศนาเทวดาได้ดำรงอยู่ในโสดาบัน และได้สถิตในต้นไม้ใกล้คันธกุฎีต้นหนึ่ง ที่พระศาสดาประทานให้ อาศัยเรื่องนี้เป็นเหตุ พระศาสดาทรงบัญญัติสิกขาบทห้ามภิกษุตัดต้นไม้ วันหนึ่ง เศรษฐีชื่อสุมงคล ได้ไปเฝ้าพระพุทธเจ้า พระนามว่ากัสสปะ แต่เช้าตรู่ เห็นโจรคนหนึ่ง นอนเอาผ้าคลุมร่าง ทั้งที่มีเท้าเปื้อนโคลน จึงพูดว่า เจ้าคนนี้มีเท้าเปื้อนโคลน คงเป็นคนที่ท่องเที่ยวในเวลากลางคืน แล้วมานอน ด้วยเหตุแค่นี้โจรโกรธผูกอาฆาตไว้ แล้วลอบเผานา7 ครั้ง ตัดเท้าโค7 ครั้ง เผาเรือน7 ครั้ง ก็ยังไม่หายแค้น รู้ว่าพระคันธกุฎีเป็นของที่รักยิ่งของเศรษฐี ก็ลอบเผาเสียอีก เศรษฐีรู้ข่าวว่าพระคันธกุฎีถูกไฟไหม้ แทนที่จะโกรธหรือเสียใจ กลับดีใจ แล้วสร้างพระคันธกุฎีถวายพระศาสดาอีก โจรเห็นดังนั้นก็ยิ่งแค้น เดินเตร่อยู่ในวิหารถึง7 วัน ก็ไม่มีโอกาส ฆ่าเศรษฐีได้ ฝ่ายเศรษฐีถวายทานแด่ภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขสิ้น7 วัน ถวายบังคมพระศาสดาแล้วกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ บุรุษผู้หนึ่งเผานาของข้าพเจ้า7 ครั้ง ตัดเท้าโค7 ครั้ง เผาเรือน7 ครั้ง แม้พระคันธกุฎีก็คงเป็นเจ้าคนนี้แหละเผา ข้าพระองค์ขอให้ส่วนบุญในทานนี้แก่เขาก่อน โจรได้ยินดังนั้นเกิดสำนึกผิด ว่าได้ทำกรรมอันหนักต่อเศรษฐี ผู้ไม่โกรธแค้นเลย ยังกลับให้ส่วนบุญในทานนี้แก่ตนก่อนอีก จึงเข้าไปหมอบใกล้เท้าเศรษฐีกล่าวขออภัย เศรษฐีก็ให้อภัย โจรขอมอบตัวเป็นทาส แต่เศรษฐีไม่รับ โจรสิ้นอายุขัยก็ไปหมกไหม้ในอเวจี หลังจากนั้นก็เกิดเป็นเปรต ถูกไฟไหม้ทั้งตัว ด้วยวิบากแห่งกรรมที่เหลืออยู่ สารถีหมายถึง คนขับรถ คนบังคับรถ หรือม้า คนที่ทำให้รถแล่นไปเร็ว ยังไม่จัดว่าเป็นสารถี คนที่รู้ว่าเมื่อไหร่ควรช้า เมื่อไหร่ควรเร็ว เมื่อเร็วแล้วก็ควรสามารถหยุดได้ตามเวลาที่ต้องการ ในที่ที่ต้องการ จึงจัดว่าเป็นสารถี ทั้งที่กำลังโกรธเทวดาก็สามารถหยุดความโกรธของตน จึงได้ชื่อว่าเป็นสารถี ส่วนคนที่บังคับความโกรธไม่ได้ พระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นเพียงคนถือเชือก โจรในเรื่องจัดเป็นบุคคลประเภทผู้ถือเชือก เพราะบังคับความโกรธไม่ได้ ตกเป็นทาสของความโกรธ ทำตามคำบงการของความโกรธ ก่อความเสียหายแก่ตนเองและผู้อื่นไปแล้ว กว่าจะรู้ตัวก็สายไปเสียแล้ว จึงขอให้ทุกท่านถือเอาเรื่องทั้งสองนี้เป็นบทเรียน เพราะอย่าตกเป็นทาสของความโกรธ เพราะอาจได้รับผลตอบแทนที่น่าสยดสยองอย่างโจร เมื่อรู้ตัวว่าโกรธก็รีบระงับเสีย ก่อนที่จะก่อความเสียหายอย่างเทวดา แต่ดีที่สุดแล้วควรเอาอย่างเศรษฐีผู้ไม่โกรธเลย แม้ในเรื่องที่น่าจะโกรธ มีอะไรน่าโกรธอย่าโทษเขา ต้องโทษเราว่าใจไม่เข้มแข็ง เรื่องน่าโกรธแม้นว่าจะมาแรง ถ้าใจแข็งเหนือกว่าชนะมัน พระปิดทวาร เมื่อสงครามโลกครั้งที่สองเลิกใหม่ๆ เศรษฐีผู้หนึ่งได้ซื้อรถรุ่นใหม่ โดยไม่ได้จองล่วงหน้า ด้วยการติดสินบนอย่างงาม จนคนขายซึ่งเคยปฏิเสธต้องเปลี่ยนใจ เมื่อได้รถแล้วก็ชวนเพื่อนไปเที่ยวในที่ต่างๆ เพื่ออวดรถรุ่นใหม่ วันหนึ่ง ออกรถแต่เช้าเพื่อไปเที่ยวลพบุรีกับเพื่อนๆอีก3คน พอสายก็ได้กลิ่นควันดำจากรถคันหน้า เมื่อเร่งเครื่องขึ้นหน้า เพื่อนเศรษฐีก็ตะโกนต่อว่าที่ปล่อยควันดำใส่รถคนอื่น รถคันนั้นนั่งกันอยู่2คน สภาพเก่าจวนจะพังแหล่มิพังแหล่ เทียบความเร็วก็เหมือนกระต่ายกับเต่า ชายหนุ่มผู้ขับรถคันนั้น แม้จะถูกตะโกนใส่หน้าก็ตอบอย่างสุภาพ และขอโทษที่เติมน้ำมันเครื่องมากเกินไป เมื่อคนในรถใหม่จอดพักกินข้าวเช้า รถเก่าก็แซงขึ้นมาอีก ต่อมารถใหม่ก็ตามทัน พอจะผ่านคนในรถใหม่พากันพูดเยาะเย้ยดูถูกรถเก่าต่างๆนานา คนในรถเก่าก็ไม่สนใจ แถมยังรับฟังอย่างยิ้มแย้ม เมื่อผ่านไปแล้ว คนหนึ่งในรถใหม่ได้พูดอย่างขบขันว่า รถจะเป็นศพอยู่แล้ว ยังอุตส่าห์เอามาใช้ ถ้าพังลงกลางทางจะสมน้ำหน้าและดีใจ ขากลับจากลพบุรี ก็แวะที่สระบุรีเพื่อเที่ยวตลาด ได้พบรถเก่าจึงพากันพูดเยาะเย้ยรถเก่าอีก ทั้งที่คนขับรถเก่าก็อยู่ในร้านที่จอดรถนั่นเอง เมื่อเที่ยวตลาดแล้วรถใหม่ก็กลับกรุงเทพ เจ้าเต่าคันนั้นก็ยังจอดอยู่ที่เดิม ในเวลานั้นถนนสายกรุงเทพสระบุรียังไม่สู้เรียบร้อยนัก บางแห่งกำลังลงหินใหญ่ รถใหม่ก็ถูกหินครูดใต้ท้องหลายครั้ง แต่ก็วิ่งได้สะดวก เมื่อเลยบางปะอินมาไม่นาน รถใหม่ก็หยุดวิ่ง เครื่องไม่ยอมติด แก้เท่าไหร่ก็ไม่ติด นานๆจะมีรถผ่านมาสักคัน คนในรถที่ผ่านก็พากันหัวเราะ ไม่มีใครมีแก่ใจลงมาถามเลย เมื่อใกล้มืดทุกคนก็หน้าซีดด้วยความกลัว เพราะแถวนั้นในระยะนั้นเคยมีรถยนต์ถูกจี้ปล้นกันบ่อยๆ เศรษฐีซึ่งตอนแรกก็มีทิฐิ ไม่ยอมขอให้ใครช่วย ก็หมดทิฐิแล้ว คิดว่าถ้ามีรถผ่านมาก็จะโบกมือให้จอด แล้วอ้อนวอนขอความช่วยเหลือ ถ้าใครแก้ได้จะเอารางวัลสัก500 บาทหรือมากกว่า ก็จะทูลหัวให้ทันที ขอให้ได้กลับบ้านวันนี้เป็นแล้วกัน เวลาก็ล่วงไปทุกที อีกไม่เกินครึ่งชั่วโมงพระอาทิตย์ก็จะตก ทำให้ร้อนใจเป็นกำลัง เวลานั้นมีเงินก็ทำอะไรไม่ได้ หากว่าค่ำลงแล้วรถยังเสียอยู่ อาจถูกจี้ถูกปล้นก็ได้ ยิ่งคิดก็ยิ่งทุกข์หนัก ขณะนั้นรถคันหนึ่งกำลังวิ่งมา พอเข้ามาใกล้ก็จำได้ว่า คือ รถเต่านั่นเอง เศรษฐีคิดว่า ถึงจะขอความช่วยเหลือเขาก็คงไม่ช่วย ซ้ำจะเยาะเย้ยให้ได้อายอีก คิดแล้วจึงเอาหัวซุกเข้าไปในกระโปรง เครื่อง หันหลังให้ถนน ทำทีว่ากำลังแก้เครื่อง เหมือนไม่เอาใจใส่กับใคร พอรถเต่าผ่านพ้นไป ส่วนคนอื่นๆ ก็รีบหลบเข้าไปนั่งในรถ หลับตาพิงเบาะ ทุกคนต่างมีใจตรงกันคือ อยากให้รถเต่าผ่านไปเสียเร็วๆ แต่แทนที่จะได้ยินเสียงรถผ่านไป พร้อมกับตะโกนหัวเราะเยาะ กลับได้ยินเสียงเครื่องยนต์หยุด แล้วได้ยินเสียงคนเปิดประตูลงมา จากนั้นก็ได้ยินเสียงถามอย่างสุภาพว่า รถคุณเป็นอะไร มีอะไรให้ช่วยไหม เศรษฐีฟังแล้วเกือบจะร้องไห้ด้วยความตื้นตันใจ น้ำเสียงนั้นแสดงว่าไม่ใช่คนชั้นต่ำอย่างที่เข้าใจ ไม่มีการเยาะเย้ยแฝงอยู่ เป็นเสียงที่ถามอย่างบริสุทธิ์ใจ ทำให้เศรษฐีหายอาย จึงตอบว่ารถแล่นมาดีๆก็หยุดลงเฉยๆ แก้เท่าไหร่ก็ไม่ตก ชายผู้นั้นจึงเข้าไปตรวจดู ในที่สุดก็พบว่าน้ำมันหมดเพราะถังน้ำมันรั่ว จากนั้นก็อุดรอยรั่วในถังชั่วคราว แล้วเติมน้ำมันพอให้ไปถึงกรุงเทพได้ เมื่อเครื่องยนต์ติดดีแล้วเศรษฐีก็หยิบซองธนบัตรเพื่อจะให้รางวัล ชายผู้นั้นก็รีบปฏิเสธ เพราะตั้งใจช่วยโดยไม่หวังผลตอบแทน เศรษฐีจึงล้วงไปในคอเสื้อหยิบพระสมเด็จเลี่ยมทองที่ห้อยคออยู่ พร้อมทั้งสายสร้อยทอง ส่งให้ด้วยความรักในน้ำใจ แต่ชายผู้นั้นก็ปฏิเสธอีกอย่างสุภาพ เศรษฐีจึงพูดว่า พระของคุณคงไม่ใช่พระสมเด็จแน่ โปรดรับไว้เถิด ชายผู้นั้นตอบว่าของเขาไม่ใช่พระสมเด็จ เป็นพระปิดทวาร มีองค์เดียวก็พอ ขอให้มีใจสุจริตเคารพท่านจริงๆ พวกปล้นมีพระห้อยคอพวงใหญ่ แต่ก็ป้องกันอะไรไม่ได้ เพราะใจไม่สุจริต หากินโดยการปล้น ของเขามีองค์เดียวบูชาไว้ที่บ้าน เมื่อเกิดมีเรื่องอะไรก็นึกถึงท่าน เช่น เมื่อได้ยินเสียงที่ไม่ดีก็นึกถึงท่าน เห็นท่านปิดหู เขาก็ไม่ฟังเสียงนั้น ไม่เอามาเป็นสาระใส่ใจ เมื่อเพื่อนชวนให้ดื่มสุรายาเมา เขานึกถึงท่าน เห็นท่านปิดปาก เขาก็ไม่ยอมดื่ม เมื่อมีสิ่งไม่ดีเกิดขึ้น เขาก็นึกถึงท่านทุกครั้ง ท่านก็สอนให้อดทน เขาก็ทำตาม จิตใจจึงสบาย ไม่มีกังวล เศรษฐีฟังแล้วก็ตื้นตันใจ อยากจะร้องไห้ อยากจะเอาผ้าปูแล้วกราบความดีของชายผู้นั้น ประตูเรือนเป็นสถานที่สำคัญที่จะต้องดูแลรักษาให้ดี ฉันใด อินทรีย์ คือ ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ซึ่งเป็นทางสำหรับให้อารมณ์ต่างๆ ผ่านเข้ามาสู่ใจนั้น ก็เป็นสถานที่ที่สำคัญที่จะต้องสำรวม คือจะต้องดูแลรักษาให้ดี ฉันนั้น ชายหนุ่มในเรื่องนี้ไม่โกรธแม้ถูกเยาะเย้ยชนิดที่เรียกว่า ขุดด้วยปากถากด้วยตา หมายถึงเหยียดหยามทั้งด้วยวาจาและสายตา เพราะสามารถสำรวมอินทรีย์ได้เป็นอย่างดี เมื่อได้ยินเสียงที่ไม่ดี เขาก็ระลึกถึงพระปิดทวารที่ตนเคารพบูชา เห็นท่านปิดหู ก็มีสติสัมปชัญญะ รู้ว่าเสียงไม่ดีนั้น ก็สักว่าเสียง เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป จึงไม่ควรนำมาเป็นสาระใส่ใจ เมื่อระลึกได้อย่างนี้ความโกรธเคือง เพราะไม่พอใจ ความแค้นใจก็ไม่เกิดขึ้น สามารถรับฟังเสียงไม่ดีดีได้อย่างยิ้มแย้ม สิ่งต่างๆในโลกนี้ที่เราไม่รู้ ไม่เห็นยังมีอีกมากมาย แต่ไม่ใช่สิ่งจำเป็นที่จะต้องรู้ไปหมด เห็นไปหมด ดังนั้นในบางครั้ง แม้จะเห็นก็ควรแกล้งทำเป็นไม่เห็น แม้จะได้ยินก็ควรแกล้งทำเป็นไม่ได้ยิน เมื่อรู้จักปิดหูปิดตาตัวเองเสียบ้าง เรื่องเดือดเนื้อร้อนใจก็จะลดน้อยลง ชีวิตก็จะเป็นสุขขึ้นกว่าเดิม ปิดหูซ้ายขวา ปิดตาสองข้าง ปิดปากเสียบ้าง แล้วนั่งสบาย